อย่างแรกเลยที่เป็นคำถามใหญ่ก็คือการแบ่งซื้อเวชภัณฑ์ชุดตรวจ เอ ที เค เขาบอกว่าอันนี้เนี่ยฝ่าฝืนต่อระเบียบกระทรวงการคลังด้วย แล้วก็ว่าด้วยเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุภาครัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะคุณผู้ชมซึ่งจริงๆแล้วก่อนหน้านี้คุณหมอสุพัฒน์ก็มีคำชี้แจงออกมาคุณวชิรวิทย์ว่าไม่ได้แบ่งซื้ออะแต่เป็นการทยอยซื้อ
ครับ ครับ แต่แต่เราต้องทำความเข้าใจนะครับว่าระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างกระทรวงการคลังนี้เป็นระเบียบที่ข้าราชการทั่วประเทศใช้ในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจตนาของระเบียบฉบับนี้ต้องถือว่าดีนะครับเพราะเราต้องเข้าใจว่าเวลาราชการจะมีการจัดซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเขาต้องซื้อเป็นเยอะๆแล้วก็มีการประมูลมีการเปรียบเทียบราคา
อืม ค่ะ อืม
ว่าเจ้าไหนถูกกว่ากันนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีโควิดที่คุณหมอสุพัฒน์ได้เข้ามาทำการ เป็นภารกิจแพทย์ชนบทบุกกรุงเนี่ยที่มีการซื้อชุดตรวจ เอ ที เค เนี่ยมันไม่ทราบจำนวนว่าจะต้องใช้เท่าไหร่
อืม ค่ะ
แล้วพอมีคนมาตรวจเยอะๆทำให้เราต้องซื้อหน้างานนะครับตรงนี้ก็เลยเป็นช่องโหว่ที่ทำให้คุณหมอเนี่ยถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นการจัดซื้อแบ่งซื้อแบ่งจ้าง
ค่ะ
เอ ที เค หรือเปล่าซึ่งคุณหมอเขาก็ยืนยันนะครับว่า
อืม
เอ ที เค ที่คุณหมอซื้อเนี่ยราคาถูกกว่าราคากลางที่ สำนักงานหลักประกันสุขภาพหรือว่าสปสช.กำหนดไว้คุณหมอซื้อได้ที่สองร้อยสามสิบแต่ว่าราคากลางกำหนดอยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบและขณะเดียวกันคุณหมอได้งัดหลักฐานครับหลักฐานก็คือกรมบัญชีกลางได้มีการออกประกาศนะครับแล้วก็มีข่าวประชาสัมพันธ์ส่งถึงนักข่าวในเวลานั้นด้วยนะครับว่ามีการปลดล็อกแนวทางการจัดซื้อยาและอุปกรณ์การแพทย์ให้รวดเร็วตรงนี้เดี๋ยวนี่ครับนี่เป็นข่าวจากกรมบัญชีกลางเลยนะครับที่บอกว่าเราจะปลดล็อกแนวทางการจัดซื้อตรงนี้เพื่อที่จะป้องกันควบคุมการการระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้ก็แสดงให้เห็นนะครับว่าระเบียบข้อกฎหมายของกรมบัญชีกลางไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการบริหารราชการแผ่นดินแต่อย่างใดในภาวะวิกฤตซึ่งกรมบัญชีกลางออกมาแบบนี้ก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่คุณหมอถูกกล่าวหาอยู่ก็อาจจะหลุดในประเด็นนี้หรือไม่นะครับลองไปฟังคุณหมอสุพัฒน์ชี้แจงเรื่องนี้ครับ
สองร้อยสามสิบแพงไหมอันนี้ผมคิดว่าเป็นประเด็นที่ผมอยากชี้แจงมาก ผมมั่นใจว่าไม่แพง ผมอยากจะได้ข้อมูลที่กรมควบคุมโรคซื้อ เอ ที เค ในช่วงเวลาเดียวกันเป๊ะๆเลย ว่าเขาซื้อเท่าไหร่ ภายใต้ระเบียบไหน ระเบียบเดียวกันไหมระเบียบเดียวกันอยู่แล้ว แล้วก็เขาซื้อได้ที่ราคาเท่าไหร่มาเปรียบเทียบหน่อย เพราะผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นตัวบอกว่าผมได้ประโยชน์ไหม เช่นถ้าผมซื้อแพงกว่าเขาอันห้าสิบบาทร้อยบาทผมต้องได้เงินทอนสิถ้าอย่างนั้นนะ ผมผมอยากจะ อยากให้สังคมตระหนักว่าให้เห็นว่าผมไม่ได้ซื้อแพงหรอกทุกโรงซื้อราคานี้หมดนะ
คือตอนนั้นโดยสรุปก็คือคุณหมอเนี่ยซื้อชุดตรวจมาในแต่ละครั้งวงเงินจะไม่เกิน สอง ล้านบาท แล้วก็ซื้อทั้งหมด
ใช่ครับ
ห้า ครั้งด้วยกันและนั่นคือสิ่งที่คุณหมอยืนยัน ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งที่เกิดขึ้นนะช่วงเวลานั้นก็คือการปฏิบัติราชการเนี่ยเป็นไปเพื่อแสวงหาประโยชน์อันไม่ควรได้ไหมสำหรับบริษัทผู้ขายหรือผู้อื่น และทำให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการอย่างร้ายแรงหรือไม่ ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมเป็นประเด็นที่เป็นข้อกล่าวหาร้ายแรง เพราะว่ามันเข้าข่ายการทุจริต ซึ่งการมีมติลงโทษให้ออกจากราชการนั้นจะมีอยู่ด้วยกันไม่กี่สาเหตุนะคะ ก็คือประพฤติเสื่อมเสีย ชื่อเสียงมีการทุจริตและไม่สามารถตามตัวกลับมาทำงานได้ ข้อนี้ล่ะเป็นยังไงคุณวชิรวิทย์
ข้อนี้แรงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามติของคณะกรรมการสอบสวนวินัยเนี่ยเขาเลือกใช้บทลงโทษที่แรงที่สุดในตามที่กฎหมายกำหนดคือมีห้าอย่างก็คือมี
อืม ภาคทัณฑ์
ภาคทัณฑ์ตัดเงินเดือนลดเงินเดือนปลดออกแล้วก็ไล่ออกอันนี้เลือกที่จะไล่ออกเพราะฉะนั้นสาเหตุที่ลงโทษแรงขนาดนี้ต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนและถ้าหลักการที่จะไล่ข้าราชการออกได้เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่สาเหตุอย่างที่คุณนุ่นได้บอกไปก็คือต้องทุจริตเสื่อมเสียชื่อเสียงในกรณีแบบนี้เนี่ยก็ต้องเป็นข้อกล่าวหาที่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยทุจริตจริงหรือไม่นะครับถ้าเราอ่านตามตัวอักษรของข้อกล่าวหาของคณะกรรมการสอบวินัยเนี่ยมันอาจจะตีความได้ว่าคำว่าแสวงหาประโยชน์อันไม่ควรการจัดซื้อจัดจ้างครั้งนี้มีเงินทอนหรือไม่
ค่ะ อืม ค่ะ อือหือ
ล็อกสเปคหรือเปล่าอันนี้คุณหมอก็ปฏิเสธออกมาแล้วแต่หลักฐานของทางกระทรวงเรายังไม่เคยเห็นเลยนะครับ
อือหือ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้กระทรวงสาธารณสุขโดยคณะกรรมการสอบวินัยจะต้องมีหลักฐานเด็ด ที่จะบอกได้ว่าโอ้โหเป็นสิ่งที่จะต้องถึงกับไล่ออกจากราชการทุจริตแน่นอนซึ่งคุณหมอบอกว่าโอ้ยผมไม่เคยทุจริตเลยแต่ว่าก็ที่เห็นผ่านๆสื่อผ่านมาเนี่ยคณะตรวจสอบเขาลงไปดูแล้วพบว่าการจัดซื้อ
ทุจริตแน่นอนใช่ไหมอืม อืม
เอ ที เอ เอ ที เค ครั้งนั้นเนี่ยมันมีห้ามันมีห้าบิน
อือหือ
มีห้าบินห้ารอบ
ค่ะ
ซึ่งเขาก็ตั้งคำถามว่าทำไมมันไม่ซื้อรอบเดียวไปเลย
ไม่รวม อ่า
ซื้อห้ารอบเนี่ยมัน มันซื้อแพงกว่าหรือเปล่าซึ่งคุณหมอก็ได้ตอบไปแล้วว่าเออมันไม่ได้แพง
ค่ะ
ตรงนี้ครับทำให้ทางด้านของเครือข่ายภาคประชาชนเขาก็เลยออกมาเรียกร้องนะครับว่าถ้ากระทรวงสาธารณสุขบอกว่าคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยมีความผิดถึงขนาดว่าจะต้องถูกให้ออกจากราชการก็จำเป็นแล้วครับที่จะต้องแสดงหลักฐานออกมาให้ชัดเจนหลักฐานอยู่ตรงไหนแสดงออกมาหรือยังอันนี้คือคำเรียกร้องจากภาคประชาสังคมลองไปฟังเสียงของพวกเขาครับ
ไปใช้แบบมวลชนเข้ามากดดัน
ไม่เราก็ขอแค่ขอความเป็นธรรมเอาเอกสารหลักฐานออกมาดูสิใช่ไหม เปิดโอกาสให้เขาเราก็บอกเปิดโอกาสให้คณะกรรมการออกมาชี้แจงไงเรารู้นะว่าคุณหมอสุรโชคเนี่ยคือต้องมารับหน้าเสื่อเอาเมื่อตอนเดือนพฤษภาพูดสิว่าใช้หลักฐานอะไรนะคะมีนักวิชาการพร้อมเข้าไปดูเยอะมากไม่ใช่แค่ภาคประชาสังคมเท่านั้นนะคะ
นั่นก็คือความเห็นของเครือข่ายที่อยากจะให้เหมือนกับโปร่งใสทำงานอ่าแฟร์ๆให้เปิดเผยหลักฐานออกมานะคะ
เปิดเผย แฟร์ ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยมันมีอีกข้อกล่าวหาหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมยังมีอีกข้อหนึ่งนะ ก็มีคำถามว่าทำไมถึงไม่รีบรายงานข้อความเห็นชอบขอความเห็นชอบไปทางหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเมื่อได้จัดซื้อพวกเวชภัณฑ์ชุดตรวจ เอ ที เค ไปแล้วทำให้ทางราชการเนี่ยได้รับความเสียหายอย่างร้ายแรงหรือเปล่า แต่ก็มีข้อสังเกตอีกว่าก่อนที่คุณหมอมาบุกกรุงตอนนั้นน่ะจริงมันก็มีหลายแห่งหลายโรงพยาบาลที่ทำลักษณะเดียวกันทำไมถึงโดนแค่คนเดียว
ใช่ ครับ ตรงนี้คุณสมศักดิ์ก็ชี้แจงว่าเพราะโรงพยาบาลอื่นเนี่ยไม่ได้มีการร้องเรียนเข้ามา แล้วก็โดนคุณหมอคนเดียวแล้วถ้าเกิดว่าเราโฟโฟกัสที่ไม่ไม่รีบรายงานขอความเห็นชอบเนี่ยก็คุณหมอก็ชี้แจงว่าจริงๆคนจัดซื้อเนี่ยคือทางด้านของนักเทคนิคการแพทย์ของโรงพยาบาลเป็นคนทำเรื่องจัดซื้อ
อืม ค่ะ
เอ ที เค นี้แล้วก็ได้รายงานต่อคุณหมอซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วแต่ปัญหาอาจจะอยู่ที่ว่าตัวคุณหมอซึ่งเป็นผู้อำนวยการในฐานะผู้อำนวยการโรงพยาบาลชุมชนเนี่ยลูกน้องรายงานมาแล้วแต่ตัวคุณหมอยังมีผู้บังคับบัญชาอีกชั้นหนึ่งขึ้นไป
อืม
ก็คือสสจหรือสาธารณสุขจังหวัดตรงนี้คุณหมอได้มีการ ได้มีการ ชี้แจงหรือรีบที่จะบอกไปหรือไม่ว่าผมได้ทำการซื้อ
อืม
เอ ที เค เนี้ยไปตอนที่บุกกรุงแล้วนะ
ค่ะ
ตรงนี้ได้บอกไปรวดอย่างรวดเร็วหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วกฎระเบียบแบบนี้ก็ ก็อาจจะเขาเรียกว่าไงมันอาจจะหยุมหยิมเกินไปแต่ว่าในทางราชการเนี่ยก็เป็นการตั้งข้อสังเกตแล้วก็กลายเป็นข้ออีกข้อกล่าวหาหนึ่งที่เป็นประเด็นขึ้นมาซึ่งคุณหมอสุพัฒน์ก็หยิบเอกสารชิ้นหนึ่งขึ้นมาชี้แจงว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงผู้บังคับบัญชาของตัวเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าคุณหมอสุพัฒน์แล้วก็ทีมแพทย์ชนบทขึ้นมาปฏิบัติภารกิจบุกกรุงได้อย่างไรโดยมีเอกสารชิ้นนี้ครับเอกสารชิ้นนี้เนี่ยลงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับลงนามโดยนายเกียรติภูมิวงศ์วรจิตซึ่งเป็นปลัดกระทรวงสาธารณสุขในขณะนั้นซึ่งเป็นหนังสือที่พูดถึงการขอความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ให้ร่วมป้องกันควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่กรุงเทพมหานครซึ่งตรงนี้คุณหมอบอกว่าก็รู้กันอยู่แล้วไม่ใช่หรอว่ามีการปฏิบัติหน้าที่มาทำงานอยู่ตรงนี้แล้วก็มีการจัดซื้อแบบนี้แต่ทำไมถึงมีการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ในภายหลังอันนี้ก็เป็นในส่วนของข้อกล่าวหาทั้งหมดที่มีการตอบโต้กันไปมาระหว่างคุณหมอสุพัฒน์ กับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขนะครับทีนี้คุณนุ่นครับเราอยากจะชวนมาลองวิเคราะห์ท่าทีของคุณสมศักดิ์เทพสุทินกันดูบ้างนะครับเพราะว่าหลังจากที่มีกรณีนี้เนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์จากคุณสมศักดิ์ว่า เรื่องนี้รับรัฐมนตรีรับเรื่องแล้วจะมีการเคาะตามที่คณะกรรมการสอบวินัยของคุณหมอสุพัฒน์ที่มีมติให้ออกจากราชการหรือไม่นะครับท่าทีของคุณสมศักดิ์ก็แบ่งรับแบ่งสู้นะครับด้านหนึ่งก็บอกว่าเห็นอกเห็นใจกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าเป็นความจำเป็นเร่งด่วนจริงๆแต่อีกด้านหนึ่งก็มองว่า ระเบียบก็คือระเบียบถ้าผิดระเบียบก็คือผิดลองไปฟังชัดๆท่อนนี้ของคุณสมศักดิ์กันอีกรอบครับ
ให้ท่านปลัดท่านปลัดก็มีหน้าที่จะส่ง ให้ที่ประชุม ก็ อกพกระทรวงนะ ผมเป็นประธาน ไม่รู้ว่า ประชุมวันไหน นะ ประชุมวันไหนพอถึง วันนั้นก็ค่อยมาถามอีกทีก็แล้วกันถามวันนี้ก็ไปรู้ของเขาได้ไงก็เอาตามระเบียบของทางราชการนะผมยังไม่ทราบไม่รู้ตอนนี้ไปสั่งการอะไรไม่ได้เพราะเรื่องยังไม่ถึงผม นะ
แต่ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมคะว่าโดยขั้นตอนถ้ามันมีประเด็นที่สังคมสงสัยแล้วเราจะเปิดเผยให้มันโปร่งใสหรือมีรายละเอียด
ถ้าอะไรที่เปิดเผยได้ไม่ใช่เป็นความลับทางราชการก็เปิดเผย ถ้าเป็นความลับเราก็ ต้องทำให้เปิดเผยได้ถึงค่อยเปิดเผยเพราะว่าเรื่องของความลับเราจะไปเอาความลับมาเปิดเดี๋ยวก็มีปัญหาตามมาอีกไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น
แต่อย่างตัวคุณหมอที่ถูกร้องเขาก็มองว่าเขาอยากให้เปิดเผยเพราะว่ามันก็จะได้เคลียร์กันทุกฝ่ายไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องอื่นมีเยอะนะถ้าเปิดเผยทุกเรื่องเดี๋ยวก็ทำไม่ทัน นะไปรับปากจะไปรับปากใครอะไรใครไม่ได้ให้เห็นเนื้อเรื่องก่อนโอเคนะ
อาจารย์หนูถามลึกถึงระเบียบนิดนึงค่ะว่าระเบียบมันสามารถให้ผอโรงพยาบาลชุมชน สามารถแบ่งซื้อแบ่งจ้างได้ไหม
ไม่ทราบ
คือเรื่องนี้
อันนี้ก็เป็นท่าทีของคุณสมศักดิ์นะครับ
อืม ซึ่งเรื่องนี้ประชาชนก็รอความชัดเจนด้วยนะคะ ว่าอาจจะต้องมีการประชุมหรือมีการแถลงถึงเรื่องความโปร่งใสในขณะเดียวกันเนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเองได้ให้แนวทางหลังจากนี้ไหมว่าจะมีเส้นทางยังไงต่อจากนี้ด้วยอะค่ะ
คุณสมศักดิ์พูดหลายครั้งว่าหลายๆอย่างยังเป็นความลับความลับในทางราชการอยู่ซึ่งเราก็อยากรู้นะครับว่าความลับที่ว่านั้นคืออะไรถ้าความลับที่ว่านั้นคือหลักฐานที่จะชี้ให้เห็นว่าคุณหมอสุพัฒน์ผิดจริงถึงขั้นกับต้องลงโทษให้ออกอันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นที่สังคมจะได้รู้ว่าหลักฐานนั้นคืออะไร
อืม อืม
ซึ่งคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีการประชุมคณะกรรมการกอพ ในเดือนกันยายนนี้
ค่ะ
ซึ่งก็จะพยายามจะให้คนที่สอบสวนเรื่องนี้ออกมาชี้แจงต่อสังคมเพื่อความโปร่งใสเพื่อที่จะไม่ได้ให้มันเห็นเป็นเกมอำนาจลับในกระทรวงที่เกิดขึ้นอยู่ในตอนนี้นะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นทุกคนก็อยากจะ
อือฮึ
move on ต่อจากเรื่องนี้ว่าแล้วหลังจากนี้ล่ะ คุณหมอสุพัฒน์จะเป็นกรณีที่ทำให้ข้าราชการคนอื่นเนี่ยเกรงกลัวที่จะ ทำหน้าที่หน้างาน แล้วก็ไปผิดระเบียบแบบนี้หรือไม่ซึ่งคุณสมศักดิ์พูดถึงกรณีหนึ่งก็คือ ที่ผ่านมาตอนที่ตัวเองเคยอยู่กระทรวงก่อนหน้านี้
อืม
ก็น่าจะเป็นกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ค่ะ
เคยมีแนวคิดจะร่างแนวทางที่เรียกว่า law of efficiency ก็คือกฎหมายที่จะมาช่วยในการตีความ
อืม
ว่าสิ่งที่ข้าราชการได้ทำไปนั้นเนี่ยมันแม้จะผิดระเบียบแต่ว่ามันส่งประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อภารกิจ
ค่ะ
ก็ในกรณีของคุณหมอสุพัฒน์เนี่ยมันก็
อืม
สอดคล้องกับแนวทางนี้เลยครับก็คือว่าอาจจะผิดระเบียบจัดซื้อจัดจ้างหรือไม่นะครับแต่ว่าในที่สุดเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์และในลักษณะสถานการณ์เร่งด่วนแบบนั้นเนี่ยการมีระเบียบราชการในการบีบรัฐมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายต่อราชต่อราชการในทางกลับกัน
อือฮึๆ อื ม
เป็นอย่างอาจประชาชนก็ยืนยันในการในความจำเป็นที่จะใช้ เอ ที เค ในการตรวจของคุณหมอที่ขึ้นมาบุกกรุงในเวลานั้นได้เป็นอย่างดีลองไปฟังประชาชนเขาสะท้อนถึงความจำเป็นในการใช้เวชภัณฑ์ตรงนั้นที่เข้ามาควบคุมการระบาดโควิดเมื่อปี
อืม
หกสี่ กันหน่อยครับ
จะมีอาการเป็นหวัดเป็นหวัดน้ำมูกไหลครับแต่แล้วผมพาไปตรวจตระเวนตรวจตั้งแต่เช้าแล้วเขาไม่รับตรวจ ที่เสียตังค์เขาก็ไม่รับบางบางที่เขาก็จำกัดอายุอายุมากเขาก็ไม่รับเขาบอกหกเกินหกสิบก็ไม่รับเกินเจ็ดสิบก็ไม่รับอะไรอย่างเงี้ยครับในบางที่นะที่ผมไปสอบถามมานะครับ หมายถึง ผมก็เลยมาที่นี่
การตรวจในเชิงรุกนี่มันมีประโยชน์ เราได้เยียวยารักษาเบื้องต้นได้ เพราะนั้นจะติดติดกันเละหมดเลยครับเพราะนั้นเราเราผู้นำชุมชน จำเป็นต้องประสานโดยตรงกับสปสชกับ ชมรมแพทย์ชนบทมาทำตรงนี้เพราะนั้นถ้าตราบใดไม่ทำในเชิงรุก ไม่จบแล้วครับ เราเห็นอยู่ต้องทำงานแบบฉุกเฉินให้ได้ ต้องลงมาดู ติดกี่รายหายกี่ราย นอนอยู่กี่รายต้องมาดูตัวเลขเหล่านี้ ไม่ไม่ได้อยู่ใน center ที่ที่ผู้นำชุมชนจะรู้เลยเราต้องขวนขวายหากันเอาเองลำบากครับ
อืม
เสียงจากประชาชนน่าจะเป็นอีกหลักฐานหนึ่งได้นะครับคุณบุษรินว่าการจัดซื้อ
ค่ะ
ที่ได้มาซึ่ง เอ ที เค ในเวลานั้นมีความจำเป็นกับสถานการณ์ในตอนนั้นอย่างไร
อามีประโยชน์จริงไหม?
มีประโยชน์จริงไหมซึ่งถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าคุณสมศักดิ์ร่างแนวทางที่เรียกว่า law of efficiency ขึ้นมาทันเนี่ย
อือ ๆ
คุณหมอสุพัฒน์อาจจะได้รับประโยชน์จากร่างแนวทางนี้นะครับแต่น่าเสียดายที่ร่างแนวทางนี้ยังไม่ทันในช่วงที่คุณสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีลองไปฟังคุณสมศักดิ์พูดถึงการร่างที่สิ่งที่เรียกว่า law of efficiency กันหน่อยครับ
เมื่อกี้นี้ว่าผมเคย ให้ หน่วยงานของกระทรวงหนึ่งนะได้เขียน law of efficiency อะไรที่มันไม่ได้เป็นเรื่องของทำให้เข้าประโยชน์กับตัวเองแล้วก็ประโยชน์กับส่วนรวมหรือต่างๆเหล่านั้นนะแล้วก็ไม่ได้ทำระเบียบไม่ได้ขอระเบียบอะไรต่างๆให้ครบถ้วนเนี่ย มันก็มีความผิดนะอันนี้ก็ ให้ให้ใช้ law of efficiency ตีความให้เกิดประโยชน์กับคนทำงานเพื่อแก้ปัญหาแต่ว่าร่างมันยังไม่จบ นะก็มีความเห็นหลากหลาย เพราะฉะนั้นความเห็นของเราคนเดียวนะมันจะเป็นเรื่องของอาชี้ถูกผิดไม่ได้หรอกนะครับมันก็ต้องเรื่องเอาที่มันมีกฎหมายตราไว้แค่ตอนนี้อย่างไรก็เป็นอย่างนั้น
ก็อย่างที่คุณสมศักดิ์บอกนะครับว่าตอนนี้กฎหมายในเวลานี้ตราไว้แบบไหนก็คงจะเป็นแบบนั้นแต่ว่าถ้าลองลองนึกภาพนะครับว่าถ้าตอนนี้มีสิ่งที่เรียกว่า law of efficiency เนี่ยกรณีของคุณหมอสุพัฒน์อาจจะได้ประโยชน์จากร่างกฎหมายนั้นตามเหตุตามผลที่มันควรจะเป็น
อือฮึ ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่กรณีของคุณหมอสุพัฒน์เท่านั้นที่เป็นประเด็นในเรื่องของวิกฤตการจัดซื้อจัดจ้างไทย
อือฮึ
ยังมีอีกหลายกรณีเลยใช่ไหมคุณบุษรินที่เป็นข่าวแล้วก็เห็นผ่านหน้าผ่านตาเรามา
ค่ะ คือสิ่งนี้มันสะท้อนชัดเจนว่าจริงๆแล้วกรอบหรือว่ากฎระเบียบของราชการก็อาจจะมีความจำเป็นในเรื่องของการทำตามระเบียบ แต่ว่าในช่วงวิกฤตนี้อาจจะใช้ได้ไม่เต็มที่หรือไม่ การที่จะมี law of efficiency เข้ามาเนี่ยก็จะมีประโยชน์ทั้งในกรณีของคุณหมอสุพัฒน์นะคะ จากกรณีของการจัดหา เอ ที เค ที่ถูกออกคำสั่งไป ถ้าเกิดว่ามีการคลอดออกมา
ครับ
ก็อาจจะทำให้ประเด็นนี้กลายเป็นประโยชน์ได้
ก็ ถูกต้องครับก็ดูเลยนะครับว่าทุกอย่างมันย้อนแย้งเลยนะฮะถ้าในกรณีคุณหมอสุพัฒน์เจตนาก็คือจัดซื้อเนี่ยเพื่อที่จะมาคัดกรองประชาชนให้เข้าสู่ระบบการรักษาแล้วก็ควบคุมการระบาดของโควิดแต่ผลลัพธ์คือถูกให้ออกจากราชการแบบนี้มันย้อนแย้งใช่ไหมครับอันนี้มันสะท้อนเลยว่ากฎระเบียบเนี่ยมันไม่สอดคล้องกับภาวะเร่งด่วนมาดูอีกกรณีหนึ่งอย่างของครูมัดเกิดขึ้นเมื่อราวกลางเดือนมิถุนายนเมื่อปีที่ผ่านมาปีนี้แหละครับครูมัดได้ทิ้งจดหมายลาแล้วก็ผูกคอเสียชีวิต
อืม ออกค่ะ เรื่องภาระงานครู
เพราะว่าพูดถึงภาระทางการเงินที่แบกเอาไว้การจัดซื้อซึ่งครูมัดทำตามหน้าที่ครับแต่ผลลัพธ์คือเสียชีวิตจากความเครียด
อืม
สะท้อนเลยนะครับว่าอันนี้คือระบบโยนภาระเกินบทบาทครูซึ่งในกรณีล่าสุดก็คือทางเลขาสพฐบอกว่าจะต้องมีการทบทวนกฎระเบียบการจัดซื้อจัดจ้างซึ่งจริงๆการจัดซื้อจัดจ้างในกระทรวงสาธารณสุขในโรงเรียนก็ยึดโยงกับระเบียบเดียวกันกับกระทรวงการคลังที่คุณหมอสุพัฒน์ใช้จัดซื้อ
อือฮึ
เอ ที เค เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เช่นเดียวกับอีกกรณีหนึ่งคุณครูเนี่ยหักงบอาหารกลางวันไปซ่อมห้องน้ำตามคำสั่งผอ.คือเขาเขียนมาว่างบอาหารกลางวันเนี่ยมันควรจะใช้กับงบอาหารกลางวันเท่านั้นแต่ผมไม่รู้สาเหตุกลใดที่คุณครูคนนี้ใช้งบผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าไปเอางบอาหารกลางวันมาปรับปรุงห้องน้ำแต่การปรับปรุงห้องน้ำในโรงเรียนเนี่ยมันอาจจะเร่งด่วนก็ได้ไงคุณบุษรินแต่กลายเป็นว่าถูกให้ออกเหมือนกัน
อือฮึ อืม ค่ะ
กรณีนี้ก็สะท้อนเลยว่าสอบสวนไม่เป็นธรรมคนที่สั่งคือผอ.แต่คนโดนลงโทษเป็นครู
อือฮึ
ในขณะเดียวกันกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุดเลยครับคุณบุษรินทหารขอรับบริจาคลวดหนามหีบเพลง คนก็เซ็งแซ่เลยว่าอ้าวทำไมไม่มีเงินหรอกระทรวงทหารเนี่ยได้รับงบงบประมาณไปตั้งเยอะเจตนาของทหารเนี่ยบอกเลยนะครับว่าต้องการปกป้องชายแดนแต่ผลลัพธ์ที่ได้จากการขอรับบริจาคคือถูกวิจารณ์ว่างบเนี่ยมีแต่ถูกวิจารณ์ในในขณะที่กรณีนี้เนี่ยสะท้อนชัดเจนเลยว่าราชการไม่ยืดหยุ่นนะครับใช้งบไม่ทันเวลาเพราะว่าทหารเขาบอกว่าถ้ารอจัดซื้อจัดจ้างลวดหีบ
อืม
ลวดหนามหีบเพลงนี่ใช้เวลาหนึ่งเดือนนะครับแล้วกำลังปะทะกันอยู่มันทันไหมฮะหนึ่งเดือน
ค่ะ อืม
ชัดเจนเลยครับ
จริงๆแล้วถ้าบอกว่าถ้าจะวิเคราะห์กันตามเจตนาแล้วก็ผลลัพธ์จะเห็นว่าทุกเหตุการณ์เนี่ยเจตนาดีหมดเลยผลลัพธ์ก็ออกมาดูจะเป็นส่วนรวมด้วยแต่ปัญหาก็คือทำไมถึงยังมีผลลัพธ์แบบนี้อยู่นะคะทำไมข้าราชการหลายคนอาจจะต้องเหมือนกับถูกบั่นทอนเหมือนกันท้อแท้เหมือนกันนะทำงานในภาวะวิกฤตแต่สุดท้ายก็ถูกบีบออกแบบนี้
ตรงนี้ก็เป็นโจทย์ให้คิดว่าระบบราชการจะไปต่ออย่างไรนะครับ
อือฮึ
ที่เราจะสกิปไปนอกเหนือจากคุณหมอสุพัฒน์ด้วยครับ
ค่ะนี่ก็เป็นจุดร่วมนะคะที่เราสะท้อนแล้วก็รวมถึงข้อมูลด้วยอาจจะต้องติดตามกันต่อสำหรับประเด็นนี้แล้วก็ช่วงนี้ขอบคุณคุณวชิรวิทย์ด้วยนะคะที่มาร่วมวิเคราะห์สถานการณ์นี้กับเราค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะคุณ